วันนี้ภารกิจเราเยอะมากเลยนะคะ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง mminghun Channel นะคะ ภารกิจเราเยอะมากเลยนะคะ ก็คือเอาเค้กไปให้คนคนหนึ่งแล้วก็ไปทำเล็บที่จองมาไว้นานมาก แล้วก็ไปคาเฟ่นะคะทุกคน โอเค นี่นะคะ คนขับรถของเรานะคะ ส่วนนี้นะคะ ลูกหลาว ลูกหลาว ลูกหลาวละหนึ่ง ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่คาเฟ่แล้วนะคะ คือคาเฟ่สวยมาก อร่อยแต่ว่าหวานนิดนึง
หวานโจ๊ก
Say hi ค่ะ Say hi ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับจาก
แรมอา
แคมป์อารีเหรอ แล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปทำเล็บอยู่ร้านคิมินารินะคะทุกคน คนเราทำเล็บเสร็จแล้วนี่ น่ารักมาก ถูกมากนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็นั่งอยู่คาเฟ่นะคะทุกคน ตรงนี้เอาตรงนี้ ตอนนี้เราก็ <laughs> มาถึงเซนล่าแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาติดฟิล์มแล้วก็มาเอ่ม
ซื้อชา
ซื้อชา ไปทำตอนเช้า อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ บี ที เอส แถวบ้านแล้ว เราก็จะจบ vlog เพียงแค่นี้ เพราะว่าเราต้องกลับบ้านอย่างบากบั่น
ขี้เกียจอะ
โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย